พานหมีไปนะผม
ไปดีกว่า
<laughs> หาอยู่หากินนะครับ นี่
<laughs> มาใส่เบ็ดกบนะฮะ
วันนี้เจ้าภาพนะ
วันนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ตรงบริเวณ ข้างล่างนี้นะจริงๆคือ เราต้องใส่ในช่วงที่กลางวันนะก็คือ ยังพระอาทิตย์ยังไม่ได้ตกดิน ประมาณ3-5 โมงประมาณ5 โมง6 โมงนี่ก็คือต้องใส่เสร็จแล้วนะแต่ว่าวันนี้มันเป็น
มัน
เหตุสุดวิสัย
ฉุกละหุกหน่อยเนาะวันนี้เนาะต่างคนก็ต่าง
ใช่ครับผม
ภารกิจเยอะนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งว่างในช่วงบ่ายนี่เองนะครับ นี่ก็ติดภารกิจนะเผื่อจะได้มานะครับ
ดูไส้เดือนผมก่อนคือแบบปกติจะใส่เยอะกว่านี้นะ ไส้เดือนที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือต้องขับเรือต้องขี่เรือนะข้ามไป อ่างเก็บน้ำ
ก็คือมันจะมีที่ให้หาไส้เดือนเนาะ
ใช่ อันนี้ไส้เดือนมันเล็กก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่นะครับจริงๆคือไส้เดือนมันต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
นี่ เป็นไงครับบรรยากาศท้องทุ่งนาพานหมี
นี่สุดยอดนะครับผม
ข้าวเขียวนะดูนี่
โว้โหใจเย็นฮะใจเย็น
ไม่จะให้ดูว่าข้าวเนี่ยประมาณนี้แล้วนะพร้อมที่จะ อีก2 เดือนเกี่ยว ผมมองดูแล้ว
ก็คือข้าวมัน เริ่มที่จะโตเต็มที่แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็ข้าวจะตั้งท้องนะผมจะเกิดรวงข้าวนะครับ
ใช่ ให้คุณไอแบ็กมัน ตรงนี้มันอะไรนะนี่
โอ้ทำไมป่ารกจังพันนี้
ตรงนี้ในสมัยเมื่อก่อนนะครับ มันจะเป็นสันบ่อน้ำสร้างที่ชาวบ้านในหมู่บ้านมาเอาแล้วทีนี้ก็คือ เจาะน้ำบาดาลใครบาดาลมันก็เลยไม่ได้มาเอาผมก็เลยให้ลุงนะกวาดเขี่ยติดเลย
อ๋อ
เมื่อก่อนจะเป็นน้ำสร้างขนาดใหญ่มากนะ
เดี๋ยวพานมีอธิบายคำว่าน้ำสร้างหน่อยครับ
น้ำสร้างก็คือเป็นน้ำบ่อนะครับผมเป็นน้ำบ่อ
เป็นบ่อที่
เป็น
ชาวบ้านขุดเนาะขุดจากแรงงานคนเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยเอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่แล้วก็คนที่อยู่ให้อยู่นาเขาก็จะมา
ก็
ตักเอาบริเวณนี้นะครับ
ครับ ก็ภาษา
โอ้ยแมงไหม้
อีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าน้ำสร้างเนาะ
ใช่ครับผมภาษาอีสานเขาเรียกว่าน้ำสร้างนะ
ก็คือคนสมัยก่อนเขากินเลยเนาะกินน้ำสร้างนะ
กินผมก็ยังกินในสมัยยัง
ผมก็ทันนะครับ
เด็กเล็กๆผมก็ยังกินอยู่เลย
ก็สมัยนั้นมันสารเคมียังไม่เยอะเนาะ <laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่ควรกินแล้วผม
ใช่ นี่
นี่นะไส้เดือนนะก็สำหรับคนที่กลัวไส้เดือนก็ต้องขออภัยด้วย
ไส้เดือนนะฮะ โอ้ย แมงไหม้ครับผมแมงไหม้
เดี๋ยวให้พานหมีสาธิตวิธีการใส่เบ็ดนะผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวนะผมก็เป็น ไม่ได้ใส่นานนะประมาณ3 ปีได้นะครับผม
นี่ครับก็คือ เหยื่อก็คือไส้เดือนนะผมนี่ไส้เดือนนะก็เกาะแบบนี้ครับ
ใช่
การที่เราจะใส่เบ็ดกบเนี่ยเราต้อง ให้เหยื่อเนี่ยลอยอยู่เหนือพื้นใช่ไหมพานหมี
ใช่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะมันจะเป็นทำมือลูบๆแบบนี้นะเพื่อที่จะ ให้กบมันมาอยู่ตรงบริเวณนี้
นี่ครับ ก็ จัดแสงยากนิดนึงเนาะ <laughs>
ไม่เดี๋ยวผมจะปิดไฟนี่ อ่ะดู นี่
แต่ว่ามัน
เห็นไหมฮะ
กับแสงไฟผมนี่แหละ
นี่
ก็คือใช้มือลูบตรงบริเวณพื้นเนาะ
ใช่ครับผม
ให้มันเป็นเหมือนลานเรียบๆเนาะ
แล้วเราก็ค่อย ใส่กบใส่เบ็ด
ครับ
ลงไปแบบนี้นะฮะนี่ ก็คือให้มันอยู่เหนือพื้นเราจะกำหนดว่าจะให้กบเล็กหรือกบใหญ่มากินนะครับแต่ว่าผมจะใส่แบบเลยขึ้นมาประมาณข้อหนึ่งนะเพื่อที่จะ
ครับ
ให้กบมากินได้นี่มันก็จะเริ่มกินตั้งแต่หางนะมันไม่ได้กิน ไอ้นั่นก่อนนะ
ครับ
โอ้ขี้กระเดือนผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับเป็นครั้งแรกนะครับใน ไม่ใช่ครับเอ้ยก็ใช่นั่นแหละก็เป็นครั้งแรกที่มาใส่นะครับ
สำหรับฤดูกาลของปีนี้เนาะ
ฤดูกาลนี้ครับผม
เพราะว่าปีนี้พรานหมียังไม่ได้มาใส่สักทีนะครับผมนี่
ใช่ฮะ
ครั้งนี้ก็เป็น ครั้งแรกในรอบฤดูกาลเนาะ
ใช่ครับผม
นี่พรานหมีเบ็ดตัวนี้คุณลืมแล้วนี่
โอ้ ผมถือมา10หลางนะ ผมจะใส่เบ็ดกบประมาณ5หลางแล้วก็เบ็ดปลาอีก 5หลาง
เบ็ดปลาเนาะ เนี่ยคุณเดินไปเนี่ยผมไปด้วยไม่ได้เนี่ย
นี่เดินได้นี่ตรงบริเวณนี้
มีงูเนี่ยนี่รกมากนะผม
อันนี้จะเป็นของอีกของเจ้าหนึ่งมันก็เลยค่อนข้างที่จะรก
โอ้โหโหโห
โอ้ไม่ได้เนี่ย ถ้ามันได้มันต้องหามุมที่ แบบกบมันจะขึ้นมาเล่นน้ำ
พื้นที่ยังไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่
นี่ที่ได้ยินเสียงเขียดนะไม่ใช่เสียงกบนะ
เฮ้ย ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่อันนี้ไม่ใช่สระของอันนี้เป็นสระของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าผมจะมาใส่กบนะไม่ได้มาใส่ปลา เราสมควรใส่ไหม
มันจะ <laughs> ในเวลา
เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็คือจะลูบโคลนเนาะ
ใช่ครับผม
ลูบดินน่ะ เป็นลักษณะเป็นลานแบบนี้ครับ
โอ้ยแมงไหม้ก็เข้าหูดังผมนะ มา
ก็จะเป็นการสาธิตวิธีให้ดูนะครับว่าทำลักษณะนี้เนาะก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดู
ใช่
ทุกคันเบ็ดนะผม
ใช่ครับผม
นี่ก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะเดี๋ยว เราไปลุ้นด้วยกันครับว่าช่วงที่เรามา ตรวจเบ็ดเนี่ยจะได้กบไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตเนาะเราหาอยู่หากินแบบนี้ครับ
ใช่ครับผมไม่ดราม่านะ
กินแบบธรรมชาติเนาะ
ถ้าผมไปซื้อผมก็ไม่มีซื้อนะครับผม
ใช่
เพราะรถผมก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย
<laughs>
นี่ประมาณนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ต้องลูบก่อน
อ่า
จริงๆคือ มันแล้วแต่นะครับว่าเราจะลูบหรือไม่ลูบในบางทีเขาก็ไม่ลูบนะเขาก็ใส่เลย
อ่า เพราะว่าการหาอยู่หากินจริงๆมันก็มี108วิธีเนาะมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละพื้นที่ของแต่ละคนนะครับ
ใช่ อันนี้คือ ผมจะบอกว่า ผม สืบทอดมาตั้งแต่ยังเด็ก
อ่า
เขาพาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
ก็เลยทำจริงๆคือ ใส่เลยก็ได้มันแล้วแต่ถนัดแต่ว่าผมเคยทำแบบนี้ก็ต้องใส่แบบนี้นะครับผม
อ่า อ่าใช่ครับ เพราะว่าวิธีการหาอยู่หากินเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ
ใช่ บางคนก็จะใช้เท้านะผมก็เลียเลียเลียแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้แต่ว่าผมก็ใช้มือเพราะว่าเท้าผมมันเป็นปุ่ม
อ่า ครับ
มันค่อนข้างที่จะไม่เรียบ
อ่า
ใช่
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็
ไปกันต่อ ใช่ครับผม
เดี๋ยวรอลุ้นนะทีนี้รอลุ้นในช่วงที่เรามาตรวจเบ็ดนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะนี่ก็จะให้พรานหมีไปใส่เบ็ดแล้วกันเนาะทีนี้นี่กับบรรยากาศท้องทุ่งครับ
ใช่ครับผม
นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะตอนนี้1 ทุ่มกว่าๆนะครับ ไปพรานหมี
มาเดินมาเดินมา
จัดการต่อครับ